เอาละครับผมการสวัสดีให้ชาวท่านก็ด้วยให้ต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวจะมาสุ่ม TOP 50 กับ TOP 500 นะฮะ ID รองทั้ง 2 ID ของเราก่อนที่แมนยูจะเตะคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเช็คดวงกันสักหน่อยดีกว่านะฮะเผื่อวันนี้เลิกดียามดีนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทาง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาท เหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาท ส่วนทางด้านของ Star Pass นะฮะ 729 บาท เหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม มีแอดมินคอยตอบคำถามให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจแพ็กเกจไหนหรือว่าเติมแพ็กเกจไหนไม่เข้านะครับผมหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะในการเติมแพ็คนะครับผมก็สามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยเด้อตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับมาเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างในวันนี้ ผมเนี่ยลุ้นนะฮะโรนัลโดเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับผมไม่ได้สักทีจน ID หลักเนี่ยผมซื้อไปแล้วนะแต่อันนี้เป็น ID รองนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต swap ไปอีกจอหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะขออนุญาตเช็คดวง ID นี้ก่อนนะครับผม ID test นักเตะนะครับผม อีกหนึ่ง ID สักหน่อยสักหน่อยอันนี้1,200นะท่านผู้ชมนะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความสูตรเดิมนะครับผมนะ10คลิก ยกเลิก10คลิกแล้วก็กดเลย จริงๆจริงๆกะจะรอให้ได้ 2,400 แต่ว่าไม่เอาละใจร้อนนะครับผมนะ5 6 9 10ไปฮะ ขอสักที มาฮะลุ้นกัน โอ้โหคนดู อันนี้1,200จริงหรือเปล่าเนี่ย มาโกฟานบัตเทนเควินเดอร์บอย แล้วก็ใครวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูฟานบัตเทนกับทางด้านของเดอร์บอยก่อนก็แล้วกันนะ2ตัวนี้นะเควินเดอร์บอยฟานบัตเทนแล้วก็มี RB แล้วก็ซาก้านะครับผม โอ้โหแต่ละตัวไม่ได้เรื่องเลยวะ อันนี้97นะครับผม97ก่อน มันจะมีมาโกฟานบัตเทน นะครับผมนะแล้วก็เควินเดอร์บอยแล้วก็ RB นะครับผมอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าตำแหน่งไหน เอานี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ซีดานด้วยนะครับผมนะ21ล้าน โอ้โห เควินเดอร์บอย20ล้าน มาโกฟานบัตเทนนะ ฟานบัตเทน โอ้โห คนดู แต่ละตัวนี่คือน้ำตาแทบเล็ด น้ำตาแทบร่วง ตัวที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นซีดาน แล้วก็ตลาดไม่ฟ้าด้วยนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกซีดานก็แล้วกันนะฮะ โอ้โห จริงๆ เควินเดอร์บอยก็ตลาดไม่ฟ้านะ ตลาดแดงเลยด้วยซ้ำนะครับผม เอาไงดีวะเนี่ย แต่ตัวนี้แพงกว่า เอาตัวแพงมาก่อนเลยแล้วกัน จะได้ไปเอาตัวนู้นต่อ โอ้โหกะว่าจะเสริมทัพซะหน่อย สัก 100M อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ได้เลยครับผม ไอตัว RB ตัวนี้เมื่อกี้ก็ลืมดูเนาะ ไอตัว RB แล้วก็ซาก้าอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะดูไอตัวนู้นต่อ เดี๋ยวเพื่อนๆกดข้ามไปเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปดูซาก้ากับไอตัว RB ตรงนี้ก่อน ซาก้า RB แล้วก็ CM ตัว 96 นี่ มี CM ด้วย RB แล้วก็ซาก้า บูกาโย ซาก้าอุ้ย19 ล้านว่ะคนดู ราคาเกือบเท่ากันเลย แล้วก็มี RB ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ RB น่าจะตัวนี้โอ้21 ล้านครับผม 21 22 ล้านโดยประมาณ แล้วก็มี CM อีกตัวหนึ่ง CM ไอชื่อแปลกๆเมื่อกี้นะฮะ อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมว่า โอ้น่าจะประมาณ 20M แหละนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนไงเมื่อกี้ รีบดูไปหน่อย น่าจะเป็นตัวแบบเนี้ย ใส่เสื้ออินเตอร์นะจำไม่ผิดนะ อ่ะ เอาตัวนั้นแหละนะฮะ น่าจะแพงที่สุดละ จะได้ไปอีกจอหนึ่งต่อ โอ้โห อ๋อ ไอตัวนี้ 97 นี่หว่า ไม่น่าละไม่ได้ดูเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับผม เอาตัวนี้มาก่อนเลย เฮ้ย เราไม่มีซีดานนี่นะเมื่อกี้เนาะ เดอะบอยแล้วกันท่านผู้ชม อ่ะ ตัวแรกนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูจอที่2กันต่อดีกว่า ไอตัวนี้ไฮไลท์ จริงๆกะจะแบบเปิดคนเดียวแต่มันไม่มันไง จะได้มีสายแช่งอะไรเงี้ยจะได้มันหน่อย มาฮะ เหมือนเดิม อันนี้ขอคลิกเดียวพอ เมื่อกี้ลีลาละเข็ด ไปฮะ มาแล้วจ้าอุ้ยมาว่ะคนดู โรนัลโดครับผม โอ้โห อย่างเอาอ่ะ คือแบบไม่ต้องลีลาไง กดเลย เดี๋ยวเราไปดูราคาก่อนนะครับผม นักเตะ มีประธานเป้ แฟรงค์ไลกาดเนาะประธานเป้เตโอนะครับผมแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโด มาฮะดูราคากัน โอ้แต่ละตัวนี้อย่างตึง นี่เป็น ID สายฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ สร้างทีมยังไม่เต็มเลยอันนี้ เนี่ยนักเตะยังกากๆง่อยๆอยู่อันนี้ ได้มาแค่กุลลิตกับเมสซี่นะครับผมนะไอ้พวกเนี้ยจอร์จเบสอะไรเงี้ย เนี่ย ID ทดสอบ เดี๋ยวไปดูราคานักเตะกัน99เอ้ย100นี่หว่าเนาะเมื่อกี้100มี CM โรนัลโด ST LB เตโอนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อะไรวะ อ่ะเท่านี้ก่อน อ๋อเอ็มปัปเป้ถูกแล้ว แฟรงค์ไลกาด84ล้านโรนัลโด164ล้าน แล้วก็ เตโอ85โอ้ผมว่าตัวนั้นน่าจะแพงสุดแล้วแหละโรนัลโดเนี่ยน่าจะแพงสุดละ มาฮะ โอ้โห รอเชียร์แมนยูคืนนี้โรนัลโดแม่งมาเลยว่ะเอาเรื่องจัด นัดเปิดสนามไงคืนนี้พรีเมียร์ลีก ต้องดูซะหน่อย อ๋ออีกตัวหนึ่งประธานเป้ประธานเป้ไม่น่าแพงหรอก98มาเลือกมา เรียบร้อยครับผม CR7 นะฮะคริสเตียโนโรนัลโด เลือกมาเลย อันนี้เหลืออีก 1,200 อีก2รอบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเก็บอีก 2,400 แล้วก็ 1,200 เนาะรอบหน้าจะมาสุ่ม 1,200 3 แพ็คนะดูว่าจะได้ตัวอะไรเดี๋ยวรับโรนัลโดก่อน ไปฮะ จะได้เสริมทัพกันสักที ตัวนี้ โอเคครับผม ตัวเทพตัวตึง รับมาเลย164ล้านนะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะเพื่อถ้าใดชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันละกันนะฮะสรุปแล้วโรนัลโดอ้วนก็ไม่ได้เหมือนเดิม ผมจะสุ่มจนกว่าจะได้อะแต่กิจกรรมมันจะหมดอยู่แล้วไงจริงๆเนี่ยกิจกรรมอ่ะมันระบุเวลาไว้นะว่าหมดวันไหนแต่ GM แม่งเหลี่ยมนะครับผมเนี่ยปกติมันจะบอกว่าเหลือระยะเวลาอีกกี่วันอะไรเงี้ยแล้วตัวละครตัวนักเตะอะไรมันจะรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวหลักผมอ่ะโอ้โหแต้มแม่งเหลือบานเลยคนดูเหลือประมาณ 5,000 กว่าแต้มอ่ะ 4-5,000 แต้มอ่ะแล้ว ตลาดตรงเนี้ยไฮไลท์ตรงเนี้ยคือมันจะสิ้นสุดวันที่29นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตู้ใหม่เข้ามาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่เข้ามาหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับผมแต่ว่าแต้มของผมก็คือดองไว้อย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดได้แล้วเนาะเนี่ยก็ต้องรอดูนะฮะตอนแรกมันมีระยะเวลาระบุไว้อยู่แต่คือเขาเอาออกไงทางทีมงานเขาเอาออกนะครับผมก็ต้องรอลุ้นรอบต่อไปนะว่าทางด้านของทีมงานเขาจะเอากลับเข้ามาหรือเปล่านะฮะ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม